ตอนนี้ผมพูดคุยกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ส จำกัดอยู่ในสายคุยกับผมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับหลังจากที่ทองคำเริ่มไหลลงมาในช่วงที่ผ่านมานี้2วันล่าสุดดูเหมือนจะเริ่มทรงตัวได้นะฮะ
ค่ะก็ใช่ค่ะสำหรับราคาทองคำที่ว่าวันศุกร์ก็มีการปรับตัวลงมาแรงแล้วก็ลงมาทำจุดต่ำสุด 1,228 เหรียญดอลลาร์นะก็จะเห็นได้ว่าก็เริ่มมีการดีดตัวขึ้นมานะคะแล้วก็ในช่วงนี้นะเรายังมองว่าราคาทองคำยังเป็นช่วงของการ
ครับ
rebound นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับนักลงทุนที่เข้ามาเปิด long สั้นๆนะคะก็แนะนำว่าอาจจะปิดทำกำไรบริเวณแนวต้านนะคะอย่างช่วงบ่ายนี้นะคะเราให้แนวต้านของราคาทองคำที่ระดับ 1,249 เหรียญแล้วก็ 1,255 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะแล้วก็ในช่วงสั้นๆนี้นะคะถึงแม้ว่าจะเปิด long แนะนำว่านักลงทุนนะคะก็อาจจะสามารถเปิด long ได้ถ้าราคาทองคำการย่อตัวลงมานะแต่ว่า
ครับ
เราก็ยังมองให้เก็งกำไรในช่วงขา rebound ของราคาทองคำในช่วงนี้นะแต่ว่า
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่ราคาทองคำหลุดระดับ 1,250 เหรียญลงมานะถ้ายังไม่สามารถกลับไปยืนเหนือ
ครับ
1,250 อีกครั้งได้นะก็ยังมองว่ายังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้อีกนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ให้เล่นเก็งกำไรสั้นๆก่อนนะส่วนแนวรับนะคะอยู่ที่ระดับ
อืม ครับ
1,237 เหรียญแล้วก็ 1,233 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะ
ครับ
โดยที่สำหรับสัปดาห์นี้นะถือว่า ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอาจจะไม่ได้สำคัญมากนักนะก็อาจจะทำให้ช่วงการแกว่งตัวของราคาทองคำในสัปดาห์นี้ลดลงนะคะแล้วก็รวมถึง
อ่าฮะ
ช่วงนี้นะก็ใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้วนะเพราะฉะนั้นตัว demand ความต้องการทองคำจากเทศกาลตรุษจีนนะก็คิดว่าลดลงแล้วนะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย demand ก็จะมีการซื้อในตลาด physical ในช่วงก่อนเทศกาลตรุษจีนค่อนข้างหลายสัปดาห์นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยการที่ราคาถึงแม้ราคาทองคำจะปรับตัวลงมาจะเห็นได้ว่าแรงซื้อขายก็ไม่ได้มากนักนะคะแล้วก็ยังมองว่าจะเป็นการเก็งกำไรสั้นๆนะคะตามตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่มีประกาศในสัปดาห์นี้นะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งอย่างที่สำคัญก็จะเป็นในช่วงวันพฤหัสจะเป็นจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ตรงนั้นที่ต้องติดตามนะคะ
อืมอืม ครับ
กับประเด็นที่อาจจะต้องติดตามสำหรับสัปดาห์นี้นะก็จะเป็นทางด้านกรีซนะที่ถือว่ายังไม่จบสำหรับประเด็นทางด้านกรีซนะคะตรงนี้ก็ถือว่าถ้าเกิดว่ามีความรุนแรงมากขึ้นนะคะแล้วก็ดูว่าจะมีปัญหาที่ ยังไม่สามารถคลี่คลายได้เร็วๆนะตรงนี้ก็อาจจะทำให้ทองคำปรับตัวบวกได้ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในช่วงนี้ก็ยังมองว่า แนะนำนักลงทุนซื้อขายในกรอบนะคะหรือว่านักลงทุนที่มีเปิด
ครับ
short position ไว้นะคะก็แนะนำว่าจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงที่ราคาทองคำปรับตัวลงมาเราแนะนำให้ปิดทำกำไรไปแล้วนะแล้วก็ช่วงนี้ก็ให้เล่นในขา long ไปค่ะ
อืมครับจุดในการเปิดสถานะ long แถวๆเท่าไหร่ดีฮะในส่วนของ Gold Future Series G ครับตอนนี้ 19,270 บาทครับ
ค่ะสำหรับตรงนี้นะแนวรับเราให้ที่ระดับ 19,220 บาทนะคะ แล้วก็ 19,180 บาทสำหรับ Gold Future Series G นะคะส่วนแนวต้านนะคะ
ครับผม
ก็อยู่ที่ระดับ 19,380 บาท แล้วก็ 19,460 บาทค่ะ
โอเคได้ครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ